เหมือนนั่นเลยอะเบคอนอ๋อกล้วย
อืม อ๋อกล้วย
กล้วยเบรกแตก something มันยังมีบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบขัดใจแสงสีส้ม การแต่งหน้าในแสงสีส้มก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็รอดูไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับแองจี้และ
อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมคอนราดนั่นเองค่ะ
คอนราด Bangkok ค่ะ
ก็เราอยู่กันในห้อง
Executive King ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวห้องนะคะ Executive King ของโรงแรมคอนราดให้ทุกคนฟังกันนะคะ และพิเศษมากๆคือเราจ่ายเงินแล้วรอบนึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราได้แต่ห้องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เราจะยังมีแบบ afternoon tea มีนู่นนี่นั่นอะไรให้กินเยอะๆอีกมากมายนะคะ เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ แล้วก็รอดูไปพร้อมกันนะคะ โอ
โอ้
ห้องใหญ่อยู่น้ะ มาแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ห้องน้ำละกัน
ห้องน้ำก่อนเลยนะคะเข้ามาเลยนะคะตอนแรกก็ตามมาเลยนะคะอันนี้เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น
ใกล้มือที่สุด bathtub
bathtub นะคะ bathtub ที่นี่น่ารักมาก
bathtub ลึกนะคะมีน้องช้างหนึ่งตัว
เขาจะมีแบบว่าเป็นน้องช้างหนึ่งตัวอันเนี้ยถามโรงแรมเขาบอกว่าสามารถเอากลับบ้านได้
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นตัวที่เวลาที่เราลงไปแช่น้ำใช่ไหมคะแล้วเมื่อกดมันจะมีเสียง
อ๋อ น่ารัก
<laughs> น่ารักกุ๊บกิ๊บมาก
น้องๆหนูๆนะค่ะ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่นี่เขาจะใช้พวก amenity นะคะเป็นของ Byredo
วิยี่ห้อนี้ได้ข่าวว่าแพงมากนะฮะ เขาเป็น
ใช่ใช่
อะไรนะ เป็นยี่ห้อน้ำหอมปะเขาดังจากยี่ห้อน้ำหอมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็กลิ่นที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เป็น Mojave Ghost นะคะ
อืม
โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น amenity ต่างๆนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถัดจากตรงนี้ไป นะคะก็จะมีอ่างแต่อ่างที่นี่มีอ่างเดียวนะ
อ่างเดียวอีกแล้วนะคะคอนราดนะคะ
ใช่นะคะ ใช่แต่ว่าเราชอบอย่างหนึ่งแองจี้คือที่เนี่ยเขาเป็นแบบเนี่ยมันเป็นแบบตูดอุ่นอะ คือเราชอบอะ
อ๋อแบบชิมินิส
ใช่จะมีสไตล์
ชิมินิสโทส้วมนะคะ
ใช่นะคะแล้วก็อันนี้มาก็เป็นห้องอาบน้ำ
แล้วก็มี shower
shower นะคะ โอเค
สวยงาม
จ้ะนะคะออกไปแล้วเราก็ไปดูกันนะคะว่าจะไปดูส่วนไหนต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นเปิดเข้ามาปุ๊บตรงตู้นี้นะคะเข้ามาปุ๊บนะคะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นตู้เซฟ safety box นะคะ
อันนี้เป็นเหมือนโอ s คูลหน่อยนะ ปกติที่อื่นมันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง
ใช่
walk in closet เนาะที่นี่เป็นตู้เลยจ้า
ใช่ เป็นตู้เลยค่ะ เป็นตู้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็มีรองเท้าใด
โอเคนะคะ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ มินิบาร์ปุ๊บ นี่นะคะ ที่นี่มินิบาร์ก็คือเสียตังค์ โอ้ยเขาไม่มีทุกอย่างอยู่ในมินิบาร์เลย
ๆทั้งหมด ไม่มีอะไรเลย อยากได้อะไรก็สั่งเอา
ใช่ค่ะเป็นน้ำอยากสั่งเอานะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วน
อะไรคือมีนมอยู่ตรงนั้นด้วย อันนั้นคือ
คือเขาเอาไว้สำหรับเวลาที่ทานกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็มี complimentary ให้ ฝั่งนี้จะเป็นชานะคะ กาแฟที่นี่เขาจะใช้กาแฟของบอนคาเฟ่เป็นแบบนี้
อืม
นะคะ แล้วก็ส่วนชาเนี่ยใช้เป็นดีมานะคะ
อ๋อ
นะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ถัดมาจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน
โซนโต๊ะทำงาน
นะคะ โต๊ะทำงานที่นี่คือแบบ เราชอบโต๊ะทำงานแบบสี่เหลี่ยมมากกว่า
โอ้มันเล็กๆเนอะมันดูแบบวางแล้วมันจะหล่นไปหมด
มันดูกลมๆ
มันจะแบบเดี๋ยวมันก็ร่วงไปทางนี้เดี๋ยวมันก็ร่วงไปทางนู้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ แต่ว่าสายก็มีเยอะอยู่
แต่ก็มีอุปกรณ์ครบถ้วนกระบวนความสมบูรณ์
ใช่ค่ะ ครบถ้วนใช่
ได้ข่าวว่าที่โรงแรมคอนราดเขาก็เพิ่ง renovate ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาเพิ่ง renovate ไป คือเขา renovate ไปตอนที่มีโควิด
อ๋อ ก็คือ renovate เสร็จปุ๊บโควิดปั๊บสุดปังปุริเย่นะคะสงสารนะ
<laughs> คือตรงเนี้ยคือไม่ได้ได้ทุกคน
อ่า
ก็คือได้เฉพาะคนที่เป็นสิทธิ์ Diamond ก็จะมีผลไม้ต้อนรับ
อ่า
นะคะ welcome card
อ๋อมาเขาเรียกว่ามะพร้าวอบมะพร้าวแก้วเหรอ
ใช่ แล้วอันนี้น่าจะเป็นเหมือนถั่วไหม
เหรอเหมือนนะนั่นเลยอะเบคอนอ๋อกล้วย
อืม อ๋อกล้วย
กล้วยเบรกแตก something คิดว่านะ
ใช่ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซานเปริโกฟรี 1 ขวด
กับอควาปาน่านะ
กับอควาพันนา
ปกติก็แกะขวดเป็นร้อยอยู่นะ
อืม ใช่
ได้โอเคสวยงามค่ะ
ค่ะแล้วก็สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับคอนราดเลยนะคะ เวลาที่ทุกคนมาพักอะก็คือจะได้รับเจ้าตัวนี้ นี่
โอ้ยน้องช้างคือเขาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นมาสคอตของที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ก็คือเวลาเรามาเราสามารถสะสมได้มีหลายสีมาก
โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักมากเลยอะ
น่ารักมากน่ารักมากนะคะ เตียงวันนี้ก็จะเป็น king size
เตียงเป็นยังไงบ้าง king size หมอน
ใช่ใช่หมอนก็เลือกได้นะที่นี่ใช่ใช่เพราะของ
ปรับได้เลือกได้ ตามสไตล์โรงแรม5ดาว
ใช่ค่ะ ใช่ สบาย
สบายสไตล์ทิวลิปนะคะ
สบายมาก
ยอดเยี่ยมก็วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับห้อง
Executive
ห้อง Executive นะคะของโรงแรมคอนราดนั่นเองกวาดหนึ่งรอบสวยๆนี่ก็วิวก็จะประมาณนี้นะคะวิวสวยนะจัดว่าสวยเลย
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ้าม่านเขาก็เป็นผ้าม่าน2ชั้นนะคะสามารถกดได้ให้ชั้นนอกลงได้หรือว่าชั้นในลงได้นะคะถือว่าวิวดีเลยฝั่งนี้มาค่ะก็ดูห้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูแบบว่าเรื่องอื่นกันบ้างเรื่อง
ใช่ค่ะ
ราคาใดๆจ่ายอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะคะสำหรับโรงแรมคอนราด
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ที่เรามาพักเนี่ยจริงๆเราจองห้องเป็นห้อง Deluxe King นะคะ แต่เราได้อัปเกรดไปเป็น Executive King
ก็คือตอนนี้เรานอนอยู่ Executive King ก็เอาวันนี้สรุปแล้วเราจ่ายมาเท่าไหร่ก่อน
วันนี้เราจ่ายมา 3,590 บวกบวก
ก็ประมาณ 4,500 ประมาณ 4,000 5,000 เกือบเกือบ5,000 ประมาณนี้นะคะ
ประมาณ6 5,000อ่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่มี diamond ล่ะ จะต้องจ่ายเท่าไหร่
ไม่มี Diamond ต้องจ่ายประมาณ 6,490 บวกบวกก็ประมาณ 7,000
ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะตาม
อืม
occupancy rate เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็คือถ้าเราจองวันที่มันแบบว่าคนเยอะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
มีคนมาจองเยอะ
ใช่ใช่
มันก็อาจจะราคาสูงกว่านั้นนะคะ
ใช่ใช่สูงกว่านั้นค่ะใช่ค่ะ
แต่ถือว่าก็โอเคนะ โดยรวมของโรงแรมคอนราดนะคะ
ค่ะ
มันยังมีบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบขัดใจอย่างเช่นแบบไอ้ผ้าม่านที่แบบว่า
ใช่ใช่
มันกดได้นะ
<chuckles>
แต่มันต้องกดค้างเธอ คือมันไม่สามารถที่จะแบบกดตึ๊กแล้วก็ให้มันไหลลงมาไม่ได้ คือต้องกดค้างแล้วมันช้า คือมันไม่ทันใจจอไงบางทีอยากจะได้สายรูดแล้วแบบอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
ใช่ใช่ <chuckles>
มันแบบปุ๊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 บจบอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่จะบอกว่าโรงแรมไม่เก่านะคะไม่เก่าเลยใช่ใช่
ใช่แต่เขาก็renovate ดีทุกอย่างก็ดูสวยงาม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า ความสีความอะไรเงี้ยเขาจะดูหนูแองจี้ส่วนตัวแองจี้นะคิดว่ามันยังดูแบบว่าดูโอสคูนิดๆด้วยความที่มันเป็นไม้เป็นแสงสีส้ม
มันอาจจะเป็นไม้ไหมเออเป็นไม้อืม
การแต่งหน้าในแสงสีส้มก็ค่อนข้างเครียดนิดนึงเหมือนกัน
อืม
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าจะไปโรงแรมนี้ก็เปิดไฟธรรมชาตินะคะ เปิดหน้าต่างเอาน่าจะดีกว่านะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากที่เราจ่ายไปแล้วเราได้อะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมคะ
ค่ะ คือถ้าเกิดเราได้อัปเกรดมาเป็นห้อง Executive อะค่ะก็คือในห้องพักเนี่ยเขาจะรวมอาหารเช้า breakfast สำหรับ2ท่านนะคะแล้วก็จะรวม
อืม อืม
afternoon tea
อ๋อมี afternoon tea ให้ด้วย
ใช่ให้ฟรี2ท่านนะคะตั้งแต่ช่วงบ่าย2ถึง4โมงเย็น
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง evening cocktail
อ๋อ evening cocktail
ตั้งแต่ 5โมงครึ่งถึง1ทุ่มครึ่งค่ะ
อืมแองจี้ว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเรื่องความแบบอะไรคือ
อืม
afternoon tea และอะไรคือ evening cocktail
อืม
afternoon tea เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเหมือนเป็นขนมกับกาแฟชาเนาะซะส่วนใหญ่
เออน่าจะเป็นของว่างไหมอืม
กิน เป็นตอนแบบช่วงบ่ายๆ
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นของเป็นแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกนิดนึ่งเอาไว้ทานตอนกลางแบบบ่ายๆแต่ว่า
ใช ใช่
evening cocktail เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเย็นละ
อืม
มันก็จะเป็นอาหารที่อาจจะแบบดูเป็นมื้อขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
จะมีเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ unlimited เลยนะคะ
ใช่ของแต่ละโรงแรมนะคะ
เออดื่มได้ไม่อั้นเลยค่ะถ้าเกิดใครชอบดื่มเนี่ยคุ้มมาก
ใช่แต่ของแต่ละโรงแรมเขาก็จะจัดไม่เหมือนกันแต่ความแตกต่างมันก็จะมีต่างกันนิดหน่อยนะคะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการรีวิวนะคะคอนราดของเรานะคะมาค่ะมาถึงช่วงแจกของกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาแจกของกันจากคอนราดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ของรางวัลของพวกเรามีอะไรบ้างมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะมี 4รางวัลด้วยกันนะคะรางวัลแรกนั่นก็คือน้องช้างน่ารักไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles>
น้องเป็นน้องช้างแบบนี้แน่บีบปิ๊บปิ๊บ
มีเสียงด้วยอืม
มีเสียงนะคะน้องหนูน่าจะชอบกันนะคะ รางวัลที่2ก็จะเป็นน้องช้างอีกตัวหนึ่งนั่นเองเป็นช้างไทย่น่ารักมากคือแบบว่าไปเป็นของฝากใดๆวางไว้สวยงามกรุบกริบตัวนี้ไม่มีเสียงนะคะต้องเอาไว้โยนใส่หัวคนอื่นแล้วเสียงจะออกเพราะคนอื่นจะร้องโอ๊ย
ใช ได้แต่ตัวนี้ไม่มีเสียงนะ
<laughs> ก็มีเสียงเหมือนกัน โอเค ต่อมารางวัลที่ 3 และรางวัลที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ สบู่นะคะของยี่ห้อ
ไบเรโด
ไบเรโดนะคะ เป็นถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย เขาจะดังมาจากยี่ห้อน้ำหอม
จากสวีเดน
จากสวีเดน
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ตาม ถ้าที่เดาไม่ผิดเนี่ยพารากอนก็มีจะเป็นขวดกลมๆ
อืมใช่ค่ะ
หัวมนๆ แล้วก็ตัวกลมๆนะคะ ของสวีเดน กลิ่นชื่อกลิ่นว่า
มาโฮวีโกส
มาโฮวีโอ้ลืมอีกแล้วนะคะกลิ่นมาโฮวีโกสนะคะ
<laughs>
บอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าผู้ดีมาก คือดมแล้วแบบ ผู้ดีเลยนะคะ
ค่ะ
ปังปุริเย่ไม่ไหวนะคะ อีก 2 รางวัลมีก้อนเล็กกับก้อนใหญ่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเป็นการสุ่มไปให้นะคะแต่กติกาก่อนที่จะได้รับรางวัลนั้น
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือจะต้องตอบคำถามก่อนนะคะการตอบคำถามคำถามมีอยู่ว่า
ค่ะ โรงแรม ConradBangkok ตั้งอยู่ติดกับตึกอะไรคะ
โรงแรม ConradBangkok อยู่ติดกับตึกอะไร
ใช่ค่ะ
ยาวนิดนึงตอบให้ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ
ก็มีการแอบใบ้เล็กน้อยเกือบหลุดออกมาแล้วนะคะก็ตอบมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้กับเรานิดนึงว่าชีวิตชอบเที่ยวนะคะอ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
และ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คืออะไรจ๊ะ
ค่ะ ขอคอมเมนต์นะคะนิดนึงว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้เราไปรีวิวโรงแรมอะไรอยู่ที่ไหน
ใช่ ก็อยากจะให้เราเนี่ยไปรีวิวโรงแรมอะไรต่อนะคะที่ไหนเผื่อเราจะแบบถ้าเกิดน่าสนใจเราก็จะตามไปนะคะแล้วเราก็จะสุ่มแจกของรางวัลให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ผลเนี่ยก็จะออกสัปดาห์หน้าเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้น ก็คือรับไปเลย ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะคะ
ค่ะ
รอรับอย่างเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแองจี้และ
อีจริงค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับชีวิตชอบเที่ยวนะคะ จากโรงแรม
ConradBangkok ค่ะ
และห้อง
Executive King
Executive King นะคะสำหรับนี้ก็ขอตัวไปกิน Evening Cocktail ก่อนนะคะนิดนึงนะคะ
กันก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเอารูปมาแปะข้างหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย